เดี๋ยวถ่ายแค่นี้พอส่วนร่วมจะนอก นี่ก็นุ่งเนยจะเอาอยู่ครับ อันนี้หินเขี้ยวแก้วหนุมานนะนี่นะใช่หมดเลยนะ จะถวายวัดนะพรุ่งนี้ถวายวัดแล้วนะ เอาไปใส่ธาตุเจดีย์ให้หมดเลยนะเดี๋ยวแบ่งกับพระอาจารย์นะ คนละก้อนเลยนะ คนละแร่ธาตุไปเลยนะแบ่งตามสัดส่วนนะและจุดมอนะคนอยู่นะจุด ดันเว้นระยะหน่อยนะ ก็แบ่งตามปริมาณเท่ากันว่าจะไม่ไปหานะ เพราะว่าการปล่อยเช่าก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรกับผมนะ มีแต่ก้อนสวยๆนะนี่นะหินเขี้ยวแก้วหนุมานนะเอาไปใส่ธาตุเจดีย์ให้หมดนะ คือผมจะไม่อะไรไว้นะจะไม่เก็บอะไรไว้นะ เหล็กไหลก็ไม่ได้ขั้นนะปอบใส่อย่างนี้เลยนะคนละถุงไปเลยนะตามหน้าบุญนะ นี่เหล็กไหลนะ อันนี้ของพ่อค้านะนี่เหล็กไหลตาน้ำนะของพ่อค้านะเกือบนะ เกือบใส่ไปแล้วนะ นี่นะจะถวายวัดให้หมดนะ แล้วแบ่งตามปันส่วนให้มันเท่ากันนะ
จะดีเดี๋ยวพาไปเที่ยว อยู่กับป๊า สาธุจ้าก่อน จ้าก่อนจ้า
นี่นะ
เนี่ยเด็กน้อยจ้าอยู่
กาฝากก็มีจะเหลือแต่กาฝากไว้นะ
จ้าลูกจ้า
ถวายวัดนะนี่นะ พอแล้วนะจะไม่หาแล้วนะ อุ้มไปหน่อย
จ้า
อันนี้ ไม้กลายเป็นหินนะท่านผู้ชมนะไม้กลายเป็นหินนะ
สาธุจ้า
ไม้กลายเป็นหินนะ ไม้กลายเป็นหินนะ ใส่ไป ใส่ไป
ถุงไม่ขาดเหรอ
เอาไว้หน้าบ้านหนึ่งอันที่แป้ง พอละ
ถุงไม่ขาดเหรอ
ใส่ย่ามรถตัวพรุ่งนี้ตัว เอาละมีแค่นี้พอแล้วนะ อันนี้ก็ อุ้ยหนักมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีอ่ะ
ถวายวัด
ไหวเหรอ
ถวายวัดแล้วไม่มีไม่ปล่อยไม่ขายไม่อะไรนะ จะใส่ธาตุเจดีย์ให้หมดเลย นะครับ ตรงนี้วันหวยออกแล้ว
ไปดูที่ ไปไหม
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปเด้อ
มาเอามานี่ดิมา เอามานี่ เอานะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ก็จะมีกาฝากนะครับที่จะปล่อยนะ มีเหลือแค่กาฝากนะครับ อันนี้โล่งโจ้งนะ จะปล่อยวัดหมดเลยนะ เออไม่ใช่ จะไปถวายวัดหมดเลยนะครับ จะเหลือกาฝาก กาฝากที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องมีตากาฝากแบบนี้นะ แล้วก็โล่งเลยนะทีนี้นะ จะเหลือแค่นี้นะ อันนี้ของพ่อค้านะเหล็กไหลก็พ่อค้าก็แขวนจัดที่นี่เหมือนกันนะอันนี้จะเหลือพระเครื่องนะ พระเครื่องนี้จะปล่อยนะเหล็กไหลนี่จะไปถวายวัดนะเอาไปใส่ธาตุเจดีย์นะถึงว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหรือท่านใดที่สนใจเอาไปเช่าก็สวดพระสวดผมไม่เป็นแน่นอนนะเพราะเหล็กไหลพวกนี้ต้องการที่ ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วก็กลิ่นธูปของผู้พ่อคอมนะ อันนี้จะเป็นพวกโคดหินต่างๆนะพ่อค้าชอบสะสมนะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่จะมีหินอย่างนี้นะ ก็จะเป็นพระเครื่องอย่างนี้แล้วก็หมากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็มีนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะไลฟ์สดจะคุยนะ แล้วก็ส่วนบ้องนี้บ้องอะไรไม่รู้นะมันจะมีอะไรอยู่ข้างในไม้ไผ่ไม่รู้นะเดี๋ยวจะแบบ เอา นะมันจะอยู่ในบ้องนี้นะ นี่นะ จะมีเสียงกึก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 นะ วันดีคืนดีวันพระนี่จะร้องจี๊ดนะอยู่ในบ้องนี่นะจะร้องจี๊ดร้องแบบแสบหูมากเลยนะเอาแค่นี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะขอบคุณครับ